คุณ ภรรยาผมเป็นไงบ้างครับ อาการเขาโอเคไหม
เออ
เออ <coughs> เออฉันขอนอนโรงพยาบาลได้ไหมคะ เผื่อฉันอาการทรุดหนักอ่ะจะดีกว่านี้ถ้าได้อยู่ใกล้มือหมอค่ะ
ยังไงหมอ อาการภรรยาผมทรุดหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ ไม่นะครับ เธอดูปกติมากครับ เดี๋ยวยังไงหมอสั่งจ่ายยาแล้วก็กลับบ้านได้นะครับไม่ต้องห่วง
โอเคงั้นเยี่ยมเลยครับหมอ ขอบคุณมากนะครับไปกลับกันเถอะ
เออ หมอคะ
นี่ หมอเขาบอกว่าอาการคุณไม่เป็นอะไรมากแล้วนี่ ไปผมว่าเรารีบกลับบ้านเถอะ เร็วๆ
ปล่อยฉัน ฉันบอกให้ปล่อย
เงียบหุบปากแล้วขึ้นไปบนรถไป
ไม่
ไป
ไม่ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
ขึ้นไป
แพท แพท คุยกับพี่ก่อน
พี่ตั้ม ถ้าไม่ใช่พวกพี่ที่ชวนอาร์ตผัวฉันลงไปช่วยเด็กที่จมน้ำอ่ะ อาร์ตมันก็คงไม่ตาย
แต่พี่เป็นหมอนะแพท พี่ต้องรักษาชีวิตคน
แล้วชีวิตผัวเพชรล่ะ พี่ก็รู้ ว่าแม่น้ำนั้นน่ะมันเชี่ยวแค่ไหน แล้วอาร์ตมันก็ว่ายน้ำไม่แข็งด้วยพี่ก็รู้อ่ะ
แต่อาร์ตมันก็อาสาลงมาช่วยเด็กกับพี่เองทั้งๆที่มันว่ายน้ำไม่แข็งอ่ะ พี่เตือนแล้วมันก็ไม่ฟัง
เพชรว่าพี่เลิกได้ก็เลิกซะนะ ไอ้ที่ใส่ชอบยื่นมือไปช่วยเรื่องชาวบ้านน่ะ มันจะได้ไม่คุ้มเสีย
แพท ฟังพี่ก่อนสิแพท ไม่ ไม่ไม่ ฉันจะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นเด็ดขาด ไม่ เชิญครับ สวัสดีครับคุณตำรวจ มีธุระอะไรเหรอครับ
สวัสดีครับคุณหมอ ผมมีเรื่องอยากจะสอบถามคุณหมอสักหน่อยครับ
ครับ งั้นเชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณครับ บอกผมหน่อยคุณหมอ คุณหมอพอจะรู้จักผู้หญิงในรูปนี้ไหมครับ
ไม่นะครับ ทำไมเหรอครับ
พอดีเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนน่ะ เธอหายตัวไปครับ พ่อแม่ของเธอแจ้งความกับเราไว้ เขาคิดว่าเธออาจจะมีอันตรายจากแฟนของเธอ
งั้นเหรอครับ น่าสงสารน่าดูเลยนะครับ แต่ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่เคยเจอเลยครับ
แต่ว่าทางสายเราอะรายงานว่าเธอเป็นคนไข้เก่าของคุณ คุณอาจจะเคยเจอเธอ งั้นผมรบกวนคุณหมอ ช่วยดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
อืม
แพทว่าพี่เลิกได้ก็เลิกซะนะ ไอ้นิสัยชอบยื่นมือไปช่วยเรื่องชาวบ้านอ่ะ มันจะได้ไม่ขงเสีย
ผม ผมไม่เคยเจอครับ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
วหนึ่งเรียกวสอง เกิดเหตุด่วนที่หมู่บ้านสามโคก หน้าบ้านเลขที่หนึ่งทับหนึ่งสองสาม รีบไปยังที่เกิดเหตุด่วน ทราบแล้วเปลี่ยน
รับทราบครับ
เฮ้ยเดี๋ยวครับคุณตำรวจ บ้านผมนี่ครับมันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
วหนึ่งเรียกวสองเกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
เกิดเหตุผู้หญิงขับรถชนผู้หญิงที่หน้าบ้านหลังดังกล่าว ทราบแล้วเปลี่ยน
แพท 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 แพท
ได้ยินไหม เธอต้องบอกกับทุกคนเนี่ย ว่า
ขอโทษนะครับ นี่พวกคุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย
ก็ภรรยาผมมาสิครับขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือไปชนกับคนที่กำลังข้ามถนนนะครับ บอกไปสิ ว่าเธอเป็นคนทำ
ใช่ค่ะ มันคือความผิดของฉันเองค่ะ
ไม่นะแพท ไม่นะแพท แพทอยู่ไหนอะ
แพทอยู่นี่ค่ะ
แพท
เรียบร้อยแล้วครับ
แพท เฮ้ยแพท เป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรมากค่ะ แค่เจ็บๆชาๆ หมอบอกว่าทุกอย่างโอเค
เฮ้ยโอเคก็ดีแล้ว พี่เป็นห่วงแทบแย่ ผู้หญิงคนนั้นต้องชดใช้
พี่ตั้ม ไม่ใช่ผู้หญิง ต้องเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
มันจะไม่เป็นไรนะน้ำวะทุกอย่างจะต้องโอเค คุณอย่ากลัวไปเลยโอเคไหมที่รัก มันไม่น่ากลัวอย่างที่คุณคิดอะ
เชิญครับคุณน้ำว้า ยังไงคุณก็มีความผิดฐานขับรถโดยประมาทจนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ เชิญครับ
เฮ้ยพี่ตั้ม คนขับไม่ใช่ผู้หญิงนะแล้วทำไมตำรวจจับผู้หญิงไปล่ะ คนที่ขับรถชนแพทคือผู้ชายต่างหากพี่ตั้มรีบไปบอกตำรวจเร็ว
ได้ได้ได้ เดี๋ยวครับคุณตำรวจ
คุณหมอมีอะไรครับ
ผู้หญิงคนนี้บริสุทธิ์ เธอไม่ใช่คนขับ แฟนเธอนั่นแหละที่เป็นคนขับ แฟนเธอนั่นแหละที่ขับรถชนน้องผม
หมอหมอพูดอะไรของหมอเนี่ยผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยเมื่อกี้ภรรยาผมก็ยอมรับผิดไปแล้วว่าเขาเป็นคนขับรถชน นี่คุณหมอจะมาใส่ร้ายผมแบบนี้สิครับ
แกนั่นแหละชั่ว ฉันรู้สิ่งที่แกทำทุกอย่างอะ
จะถอยไปเลยด้วยหมอ
คุณหมอใจเย็นนะครับ
คุณตำรวจครับ อย่าไปฟังมันนะครับมันไม่มีหลักฐานอะ
แล้วถ้าฉันบอกว่ามีล่ะ
ไหนอะหลักฐานของแกงัดออกมาดิเอาออกมาเลยหลักฐานอะ
คุณมีหลักฐานไหมครับ
มีครับ กล้องวงจรปิดบ้านผมไง
สวยแล้วกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปผมไปไปผมเฮ้ย
งานเนี้ยแกหลุดยากแน่
ไปไปไม่ไปไปไปผมเฮ้ยแก ไป
หมอคะ ฉันต้องขอบคุณหมอมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คือตอนแรกอ่ะ ผมก็อยากจะช่วยคุณนะครับแต่ว่า
ไม่เป็นไรค่ะหมอ ฉันรู้ค่ะว่าหมออ่ะอยากจะช่วยฉันมากแค่ไหน แต่พอฉันเห็นสายตาของหมอแล้วอ่ะแล้วฉันก็รู้ค่ะว่าหมอก็มีเหตุผลเหมือนกันที่เลือกจะไม่ทำอะไรอะ
ขอบคุณนะครับที่เข้าใจ แพท ค่อยๆเดิน
ทำดีมากพี่ชาย
ไม่โกรธพี่แล้วหรือไง
ไม่ละเรื่องมันก็ ผ่านมานานละ ลืมได้ก็ลืมไป
ขอบคุณนะที่เข้าใจพี่
เออคุณไม่เป็นไรมากใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ